ครับก็สวัสดีนะครับ เราก็มาวิจารณ์มวยไทย7สีคู่แรกนะครับ วันอาทิตย์ที่ 30 สิงหาคม 63 นะครับ เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับ ใครจะเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย ระหว่างแดงโรเบิร์ตสอมงคลการช่าง จะพบกับน้ำเงินเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยชกในพิกัด 120 ปอนด์ มาดูสถิติของโรเบิร์ต เป็นมวยขวาเตะขาต่อยหมัด รับก็ได้ลุกก็ดีนะครับ วงในมีขวางกันเข่านะครับและเก็บอาวุธได้ดีนะครับชกล่าสุดในมวยรอบปูนเสือก็แพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีนะครับแบบไม่ได้ลุ้นนะครับมาวันนี้ก็ จะต้องมาแย่งตั๋วใบที่5นะครับเพื่อเข้ารอบ8คนสุดท้าย มาดูเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบย เป็นมวยขวาครับเตะขาต่อยหมัดเช่นเดียวกัน เดินบู๊สู้ไม่ถอยเช่นกันครับ วัดกันที่หัวใจและลูกหนักนะครับ หัวจิตหัวใจดีครับส่วนวงในก่อรัด มัดเหวี่ยงนะครับมีอุ้มเททิ้งนะครับเพื่อกันเข่านะครับ เพราะเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนี่ไม่ใช่มวยเข่าอาชีพนะครับ ชกไว้ล่าสุด ก็แพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีนะครับ แบบ3ยกนี่มีลุ้นครับแต่ 4-5 นี่หมดครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ครบ 1,000 คนด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ